สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องไมโครซิ่งกันนะครับวันนี้ วันนี้เรามาเขี่ยดินครับ เขี่ยดินเสร็จ โอ้ถอยดินครับถอยดินเสร็จก็เขี่ยครับทำทาง นี่ครับวันนี้ อยู่อำเภอภูสิงห์ครับ เกษตรพอเพียงครับบ่อน้ำ เกือบสองไร่ครับเกษตรครับ จะเชิงโคกหนองนาก็ไม่ใช่ครับมันเกษตรครับ ดันดินมาครับวันนี้ ทีมงานไมโครซิ่งจัดให้ครับ สนใจใช้งานติดต่อได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปดนะครับ เขตอำเภอขุขันธ์และใกล้เคียงครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทีมงานเราครับ ทำทุกงานครับขอใครจ้างครับไม่ว่าจะเป็นขุด footing ขุดโคกน้องน้องนาครับตอนนี้กำลังฮิตครับติดต่อมาครับราคาบ้านๆครับ รับปรึกษางานก่อนครับค่อยทำ ถามก่อนได้ครับ เอาไม่เอาไม่ว่ากันครับ เข้าใจหัวอกลูกค้ากันครับ แต่ก่อนอยู่กรุงเทพครับพอดีกลับมาอยู่บ้านราคา บ้านๆ พอได้ครับ ยังอยู่ภูสิงห์เช่นเคยครับ ถ้ารายวันก็ ขึ้นอยู่กับใกล้ไกลครับเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย ครับรายวัน ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย ไกลก็จะเพิ่มค่าน้ำมัน นิดหน่อยครับไม่ได้เพิ่มเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทอยดินก็เริ่มต้นที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อเที่ยวครับ ถอยดินของเรา ใกล้ๆเหมือนกันครับ เริ่มต้นนะครับคุยกันได้ครับ จะให้เหมาก็เหมาได้ครับเพื่อความสบายใจหรือจะเอาเป็นเที่ยวเราก็จัดให้ครับ โอ้วันนี้ฝนจะตกแล้วครับ เรียกว่าฝนจะเริ่มลงเม็ดแล้วครับ ส่วนมากเราไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะบางทีก็ทำงานเองครับไม่ค่อยได้ถ่ายลงต้องขออภัยครับตอนเสร็จงานหรือตอน เพราะว่า โน้นครับ ทางขาดครับเราถมให้ แล้วก็ เจ้าของงานก็ ปักไอ้ ปักหญ้าอะไรนะครับ หญ้าแฝกครับหญ้าแฝก แฝกเลย เบาๆครับ ฝนเริ่มจะมาแล้วครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยครับ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยก็ดีครับจะได้ไม่พลาดในการชมครับ ครับราคาไม่แพงครับ ตามที่เจ้าภาพพอใจครับ บ้านๆจริงๆครับทีมงานเรา
เขามาเจอมาเจอ
อ๋อ น่าจะขุดวางท่อครับ วางท่อสามสิบครับตัวนี้ ว่าน้ำล้นจะได้แบบ ไปสระอีกลูกหนึ่งครับ ฝั่งนี้ครับ โอเคเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอัพอัพช้าอีกครับหลายนาทีเราเน็ตเราไม่แรงครับ ทีนี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะอัพต่อตอนที่ฝังด้วยครับ